ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นหัวข้อการวาดกราฟกันนะครับ หลักการนะครับ ข้อที่หนึ่งเลย เราจะ diff ก่อนนะครับ diff ของฟังก์ชัน แล้วบีบให้เป็นศูนย์นะครับ เพื่อหาจุดวิกฤต อันที่สองนะครับ เราจะเอาจุดวิกฤตนั้นนะครับ ไปแทนค่า โดยแทนค่าใน f diff diff นะครับ ถ้า f diff diff ได้ค่าบวกนะครับ จะให้ค่าต่ำสุด และถ้า f diff diff นะครับ ได้ลบ จะให้ค่าสูงสุดนะครับ มาดูตัวอย่างข้อแรกกันนะครับ ขั้นที่หนึ่งเลย ครูก็ทำการ diff ก่อนนะครับ f diff ออกมาก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสอง นะครับ เราจะจับ สอง เอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับศูนย์นะครับ แก้สมการ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสอง นะครับ ย้ายสองไปหาร x ก็จะกลายเป็นหนึ่ง หลักการที่สองนะครับ เราก็จะหาอนุพันธ์อันดับสองคือ diff diff นะครับ diff ต่อจากก้อนนี้ ก็คือ diff เอาก้อนนี้มา diff ต่อนะครับ สอง เอ็กซ์ ลบสอง diff อีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นสองนะครับ เนื่องจากว่าสองเป็นตัวบวกนะครับ บวกจะโชว์ว่าให้ค่าต่ำสุดนะครับ แต่สองตัวนี้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ไม่ต้องมาพลอตกราฟ แค่โชว์ว่าต่ำสุด หลังจากนั้นนะครับ ขั้นที่สาม เราก็เอามาแทนค่านะครับ เอาหนึ่งตัวนี้แทนกลับเข้าไปในสมการนะครับ ในก้อนนี้กับก้อนนี้ เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังสองลบกับสองคูณหนึ่งนะครับ แล้วบวกห้า หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบสองแล้วบวกห้านะครับ หนึ่งลบสองได้ลบหนึ่งนะครับ บวกห้าก็จะกลายเป็นสี่ เพราะฉะนั้นจะได้จุดออกมานะครับ คือจุด x เป็นหนึ่งและ y เป็นสี่นะครับ หลังจากนั้นมาวาดกราฟกันนะครับ มีแกนตั้งแล้วก็แกนนอนนะครับ โจทย์สนใจจุดของจุดหนึ่ง สี่นะครับ x เป็นหนึ่งและ y เป็นสี่ ขึ้นไปสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่ง สี่ โจทย์บอกว่าจุดนี้เป็นจุดต่ำสุดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นจุดต่ำสุดแสดงว่าไม่มีใครต่ำกว่ามันอีกแล้วนะครับ กราฟที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นกราฟพาราโบลาหงายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ต่อไปข้อที่สองนะครับ แบบนี้ก็เริ่มทำการ diff ก่อนขั้นแรก ครูก็ diff นะครับ f diff x ก็จะกลายเป็นลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ และลบหนึ่ง จับสิ่งที่ diff ได้นะครับ เท่ากับศูนย์เสมอ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งนะครับ x เดียวก็เลยตอบลบหนึ่งส่วนสอง หลังจากนั้นหาอนุพันธ์อันดับสองนะครับ f diff diff ก็คือเอามา diff ต่อจากก้อนนี้นะครับ ตอน diff ครั้งแรกได้ลบ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เอามา diff อีกครั้งนะครับ ก็จะกลายเป็นลบสอง ลบสองนะครับ เป็นการโชว์ว่าติดลบ ติดลบ โชว์ว่าเป็นจุดสูงสุดนะครับ ลบสองตัวนี้ไม่ต้องมาพลอตกราฟนะครับ ต่อไปขั้นที่สามก็แทนค่านะครับ เอา ลบหนึ่งส่วนสองแทนเข้าไปในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น f ของลบหนึ่งส่วนสองนะครับ จะเท่ากับลบของลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองนะครับ ลบกับลบหนึ่งส่วนสองแล้วบวกหกนะครับ จากนี้ก็จะกลายเป็น ลบก้อนนี้ได้หนึ่งส่วนสี่นะครับ และลบจะลบได้บวกหนึ่งส่วนสองแล้วบวกหกนะครับ หาคอรนอฝั่งนี้ก็จะคูณสองกับสองและฝั่งนี้คูณสี่กับสี่นะครับ ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสี่บวกสองส่วนสี่และบวกด้วยยี่สิบสี่ส่วนสี่นะครับ ลบหนึ่งบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกยี่สิบสี่ก็เป็นยี่สิบห้าส่วนสี่นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้จุดออกมาคือจุด x เป็น ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ และ y คือยี่สิบห้าส่วนสี่ หลังจากนั้นก็เอาพลอตกราฟนะครับ วาดแกนตั้งและแกนนอนขึ้นมา x เป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็คือ ประมาณนี้นะครับ ลบหนึ่งส่วนสองคือลบครึ่งหนึ่ง ต่อไปยี่สิบห้าส่วนสี่ สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่นะครับ คือหกนิดๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ก็จุดอยู่ประมาณนี้นะครับ จะบอกว่าจุดนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับ ก็แสดงว่ามันจะต้องเป็นพาราโบลาหงายนะครับ เอ้ยคว่ำนะครับ ไม่มีใครสูงกว่ามันอีกแล้ว ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ ขั้นแรกเลย เราก็ทำการ diff ก่อนนะครับ f diff ก้อนนี้ก็จะเท่ากับ สาม x กำลังสองนะครับ บวกด้วย สอง x แล้วลบด้วยแปดนะครับ จับสิ่งที่ diff ได้เท่ากับศูนย์นะครับ แบบนี้แยกตัวประกอบก็จะกลายเป็น สาม x กับ x นะครับ ข้างหลังใครคูณกันได้แปดนะครับ ก็คือ สอง กับสี่นะครับ จะเอาสี่ไว้ตรงนี้ และสองไว้ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบกับบวกนะครับ เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นนะครับ จะได้ x ออกมาคือ สี่ส่วนสามนะครับ กับ x ตัวหนึ่งก็คือ ลบสองนะครับ หลังจากนั้นขั้นที่สองนะครับ เราจะหา f diff diff ก็เอามา diff ต่อจากก้อนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น หก x บวกสองนะครับ เนื่องจากว่า f diff diff นะครับ เป็นมีสิ่งที่มีตัวแปรอยู่นะครับ เราจะต้องแทนค่าเข้าไปก่อน ณ ขณะที่ x เป็น สี่ส่วนสามนะครับ f diff diff ก็จะกลายเป็น หก คูณด้วย สี่ส่วนสาม แล้วบวกสองนะครับ เอาสามไปตัดกับหกได้สองนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่ สอง แปดนะครับ บวกสองก็จะกลายเป็นสิบ สิบ แสดงว่าจุดนี้เป็นจุดต่ำสุดนะครับ ต่อไปที่ x เป็นลบสองนะครับ ก็จะกลายเป็น หก คูณด้วยลบสองนะครับ แล้วบวกด้วยสอง ก็จะกลายเป็นลบสิบสอง บวกสองก็เป็นลบสิบนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด ลบนะครับ เป็นแสดงว่ามันเป็นจุดสูงสุด ต่อไปนะครับ ขั้นที่สาม เราจะไปแทนค่านะครับ แทนค่าของลบสองก่อนก็เป็น f ลบสองนะครับ ก็จะกลายเป็นลบสองยกกำลังสามนะครับ บวกกับลบสองยกกำลังสอง ลบด้วยแปดคูณด้วยลบสองและลบหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นลบแปด บวกด้วยสี่นะครับ ลบคูณลบได้บวก แปด สอง สิบหกนะครับ แล้วลบหนึ่ง ก้อนนี้นะครับ ลบแปดบวกสี่ได้ลบสี่นะครับ ลบสี่ไปเจอกับสิบหกนะครับ ก็เป็นสิบสอง สิบสองลบหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นจุดคู่อันดับ x จะเป็นลบสองนะครับ และ y คือสิบเอ็ด ต่อไปแทนค่า f เป็นสี่ส่วนสามนะครับ ก็จะกลายเป็นสี่ส่วนสาม ยกกำลังสามนะครับ บวกกับสี่ส่วนสาม ยกกำลังสอง ลบแปดคูณด้วยสี่ส่วนสามนะครับ และลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น แจกกำลังสามเข้ามานะครับ กลายเป็นหกสิบสี่ ส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับ บวกด้วยสิบหกนะครับ ส่วนด้วยเก้า ลบกับ แปด สี่ สามสิบสองนะครับ ส่วนด้วยสาม และลบด้วยหนึ่งนะครับ แบบนี้ ก็จากคอนอนนะครับ ทั้งหมดก็จะกลายเป็นส่วนด้วยยี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวแรกสุดเลยคือหกสิบสี่ ต่อไปฝั่งนี้นะครับ เราก็จะคูณสามกับสาม หก สาม สิบแปดนะครับ ใส่แปดทดหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ก็เป็นสี่สิบแปดนะครับ เป็นบวกด้วยสี่สิบแปด และลบกับ ฝั่งนี้ก็จะคูณ เก้ากับเก้านะครับ เก้า สอง สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่งนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดนะครับ และสุดท้ายก็คือเราจะคูณด้วย ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะกลายเป็นลบยี่สิบเจ็ด ที่เรียกออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นติดลบสองร้อยสาม ส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีจุดที่ได้ออกมาคือ x เป็นสี่ส่วนสาม และ y คือลบสองร้อยสาม หารด้วยยี่สิบเจ็ดนะครับ เราจะเอาสองจุดนี้ไปวาดกราฟกันนะครับ กราฟของเรานะครับก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อ x เป็นลบสองนะครับ จะได้ y เป็นสิบเอ็ด ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดสอง ลบสองกับสิบเอ็ดนะครับ ต่อไป x เป็นสี่ส่วนสามครับ ว่ามาหนึ่งนิดๆ ติดลบ y เป็นติดลบเยอะๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ กราฟออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นกราฟรูปแบบนี้นะครับ จากจุดนี้อ้อมมาจุดนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ จุดนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วจุดนี้ก็วิ่งลงมาข้างล่าง จุดนี้ก็จะกลายเป็นจุดของ สี่ส่วนสาม y คือลบสองร้อยสามส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับ สังเกตว่าที่จุดนี้นะครับ เราได้ว่าเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ ซึ่งจะได้เป็น x เป็นลบสองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อตำแหน่งเป็นลบสองนะครับ ก็ได้จุดสูงสุดเหมือนกัน ต่อไปนะครับ ที่ x เป็นสี่ส่วนสาม จะได้ว่าเป็นจุดต่ำสุด ก็ต้องที่เป็นจุดต่ำสุดนะครับ ที่ x เป็นสี่ส่วนสาม เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี y เท่ากับ ax กำลังสามบวก bx กำลังสองนะครับ บวก cx แล้วบวก d ถ้าเกิดว่า a เราเป็นบวกนะครับ กราฟเราจะขึ้นก่อนแล้วค่อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า a เราเป็นลบนะครับ กราฟเราจะลงก่อนแล้วค่อยขึ้น
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ